ก็ไพ่บอกมา EP ที่ 92 นะคะ วันนี้ก็ให้พี่หิน ที่อยู่กับชาติมานานเนี่ยเป็นคนเลือกไพ่เขาก็เลือกสำรับไพ่ขังมา เดี๋ยวมาดูก่อนว่า พลังงานพี่หินวันนี้เชื่อมต่อกับค่าความจริงแล้วหรือยัง เนาะมาเช็คก่อนดูดวง มีไพ่2ใบนะพี่หิน ถ้าใบไหนที่มีความหมายดีความหมายเชิงบวกพี่หินก็ขยับตามค่าพลังงานเขาเลย แต่ว่าถ้า ไพ่ใบไหนที่มีความหมายเชิงลบ หรือพลังงานเป็นเชิงลบพี่หินก็ไม่ต้องขยับเนาะโอเคเช็คเลย อันนี้เป็นยังไง ค่าพลังงานเขาถ้าดีก็กวัดแกว่ง เขาบอกว่าอันนี้อยู่นะ แล้วการขยับซ้ายขวาน่าจะเป็นพลังงานที่ ค่อนข้าง มีความสมดุล โอเค ทีนี้ใบนี้ละจ๊ะ กัดแกว่งตามค่าพลังงานเขาเลย อันนี้ก็น่าจะความมาน่าจะโอเคนะ หมุนด้วย หมุนตามเข็มนาฬิกาน่าจะเป็นพลังงานทางหยาง พวกแสงสว่าง พวกอะไรที่มันปังๆปุริเย่อะไรประมาณนี้ มาดูกัน อันนี้ โอ้ก็ไพ่ความหมายดีจริงๆแหละเนาะ ความสมดุลข่าวดีเทวดา ส่วนอันนี้ความภาคเพียร พลังงานหยางจริงๆ ความภาคเพียรเนาะ ต้องเข้าใจก่อนหยินกับหยาง ถ้าหยินก็จะเป็นอารมณ์แบบมืดๆ ทำทางสีเทาดำๆจิตวิญญาณ ถ้าหยางก็จะเป็นแสงสว่าง การลงมือทำ การใช้พลังเนาะ ซึ่งไพ่ใบนี้ก็คือความภาคเพียรก็ พลังงาน ด้านหยางจริงๆ โอเค ขอบคุณมากพี่หินเนาะ ทุกคนจะได้มั่นใจว่าคลิปนี้ไม่จกตา ทุกอย่างในรอบตัวเรา เราสามารถเอามาดูดวงได้หมดนะ พวกหิน พวกเหรียญ พวกอะไรเงี้ยค่ะ ให้เขาเป็นไปตามสภาพเขาแล้วเราก็อ่านค่าได้ทุกอย่างเนาะ โอเค สิ่งที่จักรวาลอยากสื่อสารกับเราในวันนี้ การรู้สึกผิดหวัง การเสียดาย การโหยหาอะไรในบางอย่างนะคะ บางครั้งอ่ะ มันอาจจะเกิดจากความกังวลของคุณมากไปที่ได้ยินคนนั้นพูดแบบนั้น ได้ยินคนนี้พูดแบบนี้เนาะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนเรากำลังจะสูญเสียอะไรไปบางอย่าง เหมือนเราจะ พลาดในสิ่งดีๆอะไรไปบางอย่างเนาะ อยากให้คิดซะว่าคนเราอะค่ะ คนเราคำพูดของคนเราอะมันพลิกลิ้นได้ จะพูดให้ดูแย่ก็ได้ จะพูดให้สิ่งนั้นเป็นสิ่งดีก็ได้ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณไปรับฟังข้อมูลข่าวสารใดมาจากผู้อื่น แล้วทำให้คุณรู้สึกแบบ นอยแย่ เหมือนฉันกำลังจะสูญเสีย เหมือนฉันกำลังจะเสียโอกาสดีๆไป สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันจะเป็นสิ่งที่แย่กับฉันหรอ อย่าไป อินกับคำพูดคนเหล่านั้น เนาะ เพราะคำพูดมันพูดได้ทั้งแบบยุแยงใส่ร้าย มันพูดให้เป็นเรื่องดีก็ได้ ฉะนั้น สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในอนาคตอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนใคร อย่าเพิ่ง คิดอะไรไปมากมาย ใครก็ตามที่พูดอะไรให้ฟังในชีวิตนะคะ ก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เนาะ แล้วเราก็มารอลุ้นกันดีกว่าว่าในอนาคตอะค่ะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอะ มันเป็นตามคำเตือนหรือมันเป็นสิ่งที่ดี มีแต่ตัวเรานะ มีแต่ตัวเราเท่านั้นเองค่ะที่จะพิสูจน์ได้ เพราะไม่มีใครไปอยู่ในอนาคตได้ ทุกคนล้วนอยู่ในปัจจุบันเหมือนกันหมด ความรู้สึกเสียดาย เสียใจ อยากจะเหนี่ยวรั้งอะไรสักอย่างอะค่ะ มันก็เกิดขึ้นได้นะ ถ้าเรารู้สึกว่า สิ่งที่เราเคยมีมันเป็นสิ่งดีหรือมีความผูกพันอยู่ แต่ อะไร แต่ก็ เหมือนในสิ่งที่จักรวาลเขากำลังจะสื่ออะ ก็คือแบบเย็นชาก็เหมือนเขาจะบอกว่ามันต้องทำใจอะค่ะ มันต้องเรียนรู้ ในชีวิต มีพบก็ต้องมีภาค มีนินทาก็ต้องมีสรรเสริญ มีได้ก็ต้องมีเสีย มีเริ่มต้นก็ต้องมีจบ คือทุกอย่างมันล้วนเป็นสัจธรรมอะ เราต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย อย่าเอาความรู้สึก หรือใช้คำว่ารักความผูกพัน อะไรสักอย่างอะไปเหนี่ยวรั้ง หรือจะไปพยายามบังคับให้มันเป็นอย่างที่ใจเราต้องการ เพราะว่าใน ความเป็นจริงแล้วทุกอย่างมันล้วนเป็นเรื่องสมมุตินะคะ ทุกอย่างมันล้วนเป็นเรื่องสมมุติ สิ่งที่จะเป็นจริง ที่สุดเลยนั่นก็คือ ความดี คุณงามความดี แล้วก็ทัศนคติที่เรามี เนี่ยแหละ สิ่งที่เรารู้ได้ว่า มันคือเรื่องจริง อย่างอื่นเราไม่สามารถควบคุมมันได้ คุณงามความดี แล้วก็ความเชื่อมั่นในบางอย่างเนี่ยค่ะ จะนำไปสู่ พลังงานแห่งการอธิษฐาน ถ้าณวันนี้เรารู้สึกว่าสำหรับบางท่านเนาะ ทำไมฉันเจอความรักไม่ค่อยดีเลย ทำไมการเงินฉันติดขัดจังเลย อะไรเงี้ย ในสิ่งที่จักรวาลกำลังจะสื่อก็คือต้องเฉยๆอ่ะ ยิ่งอยากได้มันยิ่งจะไม่มา ยิ่งอยากได้มันยิ่งจะไม่มา แต่ถ้าเราเปลี่ยนจากความอยากนั้นอะเป็นการ พัฒนาทัศนคติตัวเอง mindset ตัวเอง คือในแต่ละวันก็ทำอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เบียดเบียนใครอะ สั่งสมบารมีของการไม่เบียดเบียนการคิดบวกกับคนอื่นไปเรื่อยๆ เมื่อนั้นแหละคำอธิษฐานของท่านอะจะมีผล คำไม่ต้องอธิษฐานก็ได้ ขอแค่คิดอะมันก็จะได้อย่างที่คิดทันที เนาะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็คือ คนเรามันจะมีความสุขหรือความทุกข์ได้ มันขึ้นอยู่กับว่า เราอะสร้างความเชื่อสร้างทัศนคติอะไรให้กับตัวเอง ถ้าคิดลบเชื่อฟังคำยุยงแบบนี้ที่มันเป็นลบคำพูดลบๆของคนอื่น มันก็จะเป็นตัวท่านเองแหละที่รู้สึกว่า มันไม่มีความสุขเนาะ รู้สึกเหมือนโดนหลอกหลอนอยู่ทุกวัน แต่ถ้า ท่านคิดบวก รับฟังความคิดที่บวก แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ไม่เสียดาย ไม่อะไรอาวรณ์ คือเข้าใจว่าทุกอย่างอ่ะมันมี ภพก็ต้องมีภาคนะ เข้าใจในสัจธรรมทุกอย่าง แล้วความสำเร็จ แล้วบทบาทหน้าที่ แล้วอะไรทุกอย่าง มันจะดีกับชีวิตท่านเอง เนาะ โอเค จบลงแล้วก็ไพ่บอกมานะคะ ถัดไปเดี๋ยวเอาเป็นในส่วนของ Pick a Card ดีกว่า เนาะ ว่าวันนี้จักรวาลอยากทำหัวข้อเรื่องอะไร สิ่งที่จักรวาลอยากจะทำหัวข้อในวันนี้นั่นก็คือ ความสำเร็จชัยชนะ กำลังมีใครกำลังโดนเปรียบเทียบอยู่หรือเปล่า ในหัวข้อของ Pick a Card ในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราทำอยู่นี้ จะประสบความสำเร็จไหม สิ่งที่เราตั้งใจ คาดหวังหรือทำอยู่นี้ จะประสบความสำเร็จไหม จะประสบความสำเร็จอย่างที่คิดไหมนะคะ เหมือนเดิมค่ะ มี6ใบเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็6นะคะ ความสำเร็จหรือสิ่งที่เราตั้งใจอยู่ในขณะนี้นะ จะประสบความสำเร็จอย่างที่หวังไหม โอเค ตกเฟรมจังเลยลูก เดี๋ยวขึ้นไปสิ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 นะคะ สำหรับหมายเลข1ในความสำเร็จหรือสิ่งที่ตั้งใจอ่ะ จะไม่ประสบความสำเร็จง่ายๆนะ ชัยชนะที่ท่านอยากได้ไม่ได้มันง่ายๆนะ เพราะไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่า สภาพปัจจัยสภาพแวดล้อมที่ท่านอยู่นะ ตอนนี้มันมีอสรพิษ มันมีนกสองหัว มันมีตัวอิจฉาเยอะ ถ้าเป็นในละครไทยก็คือมันมีตัวอิจฉาเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไร หลบเลี่ยงเอาอะไรเอา แล้วก็ค่อยๆทำ วันหนึ่งมันอาจจะเป็นอย่างที่เราตั้งใจก็ได้ แต่สิ่งที่เราตั้งใจนะตอนนี้ มันจะเป็นไม่เป็นไปตามที่คิดเหตุผล เพราะว่า พวกอสรพิษในชีวิตคนไม่หวังดีทั้งหลายนี่แหละจ้ะ ไม่เป็นไรนะ สู้ ถัดมานะคะ ท่านที่เลือกหมายเลข2เนาะ ก็ ความสำเร็จหรือสิ่งที่ท่านตั้งหวังตั้งใจอ่ะ มันจะสำเร็จยากอยู่นะ เพราะว่าท่านละเลยอ่ะ ท่านอยากจะเป็นแบบนั้น ท่านอยากจะเป็นแบบนี้ แต่ท่านทำไปได้สักพัก ท่านก็ทิ้งห่าง ท่านกลับมาทำอีกทีมันก็ไม่ปฏิปต่อแล้วก็ทิ้งห่างอะค่ะ ถ้าอยากสำเร็จท่านต้องเลิกละเลย ท่านต้องมีความตั้งมั่นตั้งใจมากกว่านี้นะคะ ถัดมาท่านที่เลือกหมายเลข3นะคะ ความสำเร็จในครั้งนี้คุณจะสำเร็จแน่นอนแหละ แต่สำเร็จแบบโดดเดี่ยวหน่อยนะ เพราะว่าคุณอะไม่เหมือนชาวบ้าน คุณเป็นบุคคลที่แตกต่าง ก็คือ สำเร็จด้วยตัวเราคนเดียว คิดจะทำอะไรทำไปเลย อยากทำอะไรทำไปเลย ทำเต็มที่ ความตั้งใจของท่านนะคะ มันจะทำให้ท่านไปสู่ความสำเร็จแน่นอน แต่ท่านก็ต้องยอมรับว่าในหนทางที่ท่านเดินอะ มันก็ค่อนข้างโดดเดี่ยวเนาะ ไม่มีใครเหมือนเรา เราต้องไปคนเดียว เราต้องทำอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ช่างมัน ถ้ามีความมุ่งมั่นมากพอยังไงมัน ทุกอย่างอ่ะ มันก็แค่แบบเรื่องจิบจิบในชีวิตเสียงนกเสียงกาแค่นั้นเอง เนาะ สำเร็จค่ะ สำเร็จในรูปแบบที่คุณเป็นคุณ ถัดมาท่านที่เลือกหมายเลข4นะคะ หนักอยู่นะ ความต้องการความใฝ่ฝันหรือความสำเร็จในครั้งนี้หนักอยู่ ค่อนข้างหนักอยู่ ก็ต้องถามตัวท่านเองว่าท่านจะสู้ต่อหรือพอแค่นี้ ถ้าท่านบอกว่า ท่านอยากจะทำ ท่านทำไหว ท่านอยากจะลองดู อยากจะสู้ต่อไปเลย อ่ะ ลุยเลย แต่ถ้าท่าน ถามตัวเองแล้วว่าแบบยังไม่พร้อมว่ะ ไม่รู้จะเอาตัวเองมาแลกอะไรในช่วงเวลานี้ ท่านก็พักก่อน ทุกอย่างอยู่ที่ตัวท่าน แต่ขอให้รู้ไว้เลยว่าถ้าจะไปต่อมันหนัก แต่ถ้าใจพร้อมทุกอย่างก็ไม่ใช่ปัญหา ถัดมาท่านที่เลือกหมายเลข5นะคะสำเร็จแน่นอนคิดสิ่งใดต้องการสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดสำเร็จแน่นอนโดดเด่น เป็นสง่าราศีแน่นอนได้ดั่งใจหวังเกิดขึ้นทันทีทันใดเนาะ ไม่อธิบายอะไรเยอะเพราะว่าค่อนข้างโอเคสุดท้ายนะคะท่านที่เลือกหมายเลข6เสี่ยงทาย นะถ้าถามว่าจะสำเร็จไหมขึ้นอยู่กับการขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรการเสี่ยงทาย มันเป็นไปได้ทั้งจะสำเร็จและไม่สำเร็จเนาะมันเป็นไปได้ทั้งจะสำเร็จและไม่สำเร็จแต่ทั้งนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับ ทัศนคติของท่าน ไม่ใช่การกระทำนะทัศนคติต่อสิ่งที่ทำอะนึกออกไหม คือท่านแบบมองเห็นคุณค่ามันมากพอไหมท่านมีทัศนคติยังไงกับมันแต่ว่าถ้าให้ถามว่าจะสำเร็จไหมโอกาสที่มันจะสำเร็จมันค่อนข้างสูงอยู่นะ ชาติมองนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องมีทัศนคติที่ดีกับสิ่งที่ทำอะถ้าให้ชาติทายนะเดี๋ยวชาติเปิดเพิ่มอีกใบมาแนบเพื่อเป็นการยืนยัน อุ๊ย เปิดเพิ่มอีกใบมาแนบเพื่อเป็นการยืนยันคือสำเร็จค่ะสำเร็จอย่างที่ตั้งใจเลยแต่ว่าทั้งนี้ในสิ่งที่ ไพ่เขาอยากจะบอกก็คือว่าทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะการเสี่ยงทายคือเราไม่รู้ว่าอะไร มันจะกระเด้งออกมานึกออกมามันเป็นเรื่องของดวงแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำให้ดวงเปลี่ยนได้นั่นก็คือทัศนคติแล้วก็บุญบาปนั่นเองอะไรประมาณนี้นะคะสำเร็จ แต่ต้องปรับทัศนคติให้มีเชิงบวกกับสิ่งที่ทำเพิ่มมากขึ้น เนาะจบลงแล้วในส่วนของ ก็ไพ่บอกมาทั้งหลายทั้งปวงนะคะ เดี๋ยวทีนี้มาฟังเสียงขัน งงมากเลยอ่ะคือแบบว่า Facebook อ่ะมันขึ้นว่า เสียงขันที่ชาตีอ่ะมันไปซ้ำกับลิขสิทธิ์ของคนอื่นก็เลยงงว่า ฉันตีสดทุกวันฉันจะไปซ้ำกับคนอื่นได้ยังไงเห็นน้องขันเขาแกว่งไหมถ้าเขาเจอเพื่อนหรือเจออะไรที่แบบมีพลังงานความถี่เหมือนกันเขาก็จะแบบ หัวสั่นด็อกแดกอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยดีใจสวัสดีเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วมันก็แจ้งมา2คลิปแล้วมั้งว่าแบบ ใช้ลิขสิทธิ์เพลงคนอื่น <laughs> ก็เลย ฉันตีสดทุกวันจะไปใช้ลิขสิทธิ์ใคร โอเค เห็นไหมแกว่งแรงมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูมือเดี๋ยวหาว่าขยับ แต่ถ้ามันจะเคลื่อนมันก็ต้องเคลื่อนบ้างอะนะคะเพราะว่าเป็นไปตามแรงแกว่งของเขา ชาร์ตก็ไม่ใช่ก้อนหินที่จะวางอยู่ตรงไหนแล้วเฉยๆอะไรกวัดแกว่งแล้วก็ มีสั่นไปบ้าง เนาะ โอเค เริ่มแล้วกัน ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆนะคะ ถ้าสมมติว่าใครกำลังรู้สึกว่าชีวิตเหนื่อยล้าติดขัดเรื่องการเงิน โดยเฉพาะเรื่องเงินนะ เดี๋ยววันนี้ชาจะ ตีขันในลักษณะของเป็นจักระ อนาหัตตจักระ หรือจักระที่อยู่บริเวณตรงหัวใจเป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ เป็นเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เนาะ ก็ใครที่กำลังติดขัดเรื่องการเงินอยู่ก็ขอให้ ตั้งจิตค่ะไว้ตรงหว่างคิ้วหรือตรงหัวใจก็ได้ ไม่เอาหว่างคิ้วก็ตรงหัวใจเนาะ แล้วก็ให้พลังงานนี้เป็นสีเขียว ให้พลังงานนี้เป็นสีเขียว หายใจเข้านะคะ ดึง พลังงานสีเขียวจากจักรวาลทั้งหมดเข้ามาในร่างกายเนาะ หายใจออกนะคะ ก็ ส่งพลังงานสีเขียวนี้ออกไปพร้อมกับความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดีต่อทุกสิ่งนะคะ ในช่วงฟังเสียงขันก็ทำแบบนี้ไป เพราะว่า มันจะเป็นเหมือนการที่เราแลกเปลี่ยนกับจักรวาลนะคะ จักรวาลให้ความอุดมสมบูรณ์เรา เราให้ความรักความเมตตากับทุกสรรพสิ่งความหวังดี กับทุกสรรพสิ่งเติมพลังงานตัวนี้ไปสู่จักรวาลเนาะ ให้ท่านลองทำดู พอทำเสร็จแล้ว พอฟังเสียงขันอะไรเสร็จแล้วค่ะ เอาจิตอะ มาตั้งไว้ตรงหว่างคิ้ว แล้วก็ขอ วันนี้ฉันขอในสิ่งที่มันง่ายๆที่มันเป็นไปได้ก่อนนะ วันนี้ฉันขอเงิน 1,000 บาทก็ได้ ขอให้ฉันได้เงิน 1,000 บาท ขอให้อะไรที่มันแบบ มันเริ่มจากสิ่งที่เราสามารถเป็นไปได้ก่อน เพราะว่ามันจะเหมือนใยแมงมุมอะค่ะ มันก็จะค่อยๆถักค่อยๆทอ แล้วก็ค่อยๆขยายวงกว้างออกไป ฉะนั้นต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เหมือนเราขึ้นบันไดอะ เราอยากขึ้นไปชั้น10อะ เราจะกระโดดขึ้นไปชั้น10เลยไม่ได้นะ เราก็ต้องไปทีละขั้นทีละขั้น ขั้นที่1ไปละ ไอ้ชั้น1ไปแล้ว ชั้น2ไปแล้วอะไรเงี้ยเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นเรื่อง ตีขันเรื่องการเงินโดยเฉพาะนะคะ ก็ตั้งจิตตั้งใจแล้วก็ อุ๊ย ตายละ <laughs> ด้ามไปโดนโต๊ะ ตั้งจิตตั้งใจแล้วก็ขอให้ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ เพราะว่าพอตีขันเสร็จก็จะบายบายเลย จะไม่พูดอะไรอีก ก็เลยพูดก่อนตีขันเนาะ จะได้เข้าใจกัน จะตีขันยังไงไม่ให้ผิดลิขสิทธิ์งงมาก พร้อมเราตั้งสตินะคะ ตั้งจิตไว้ตรงหว่างคิ้ว ตั้งพลังงานไว้ตรงหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็คิดถึงในสิ่งที่เราปรารถนา เริ่มจากสิ่งที่เราสามารถจะคว้าได้ใกล้ๆก่อนเนาะ ที่มันเป็นไปได้ก่อน ขอให้ความอุดมสมบูรณ์เป็นของทุกท่านค่ะ ก็ไพ่บอกมาก็บ๊ายบายกันเท่านี้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ